นี่ นี่ห้อยเงียงปลาดุกมันสักด้วยครับนี่ อุ้ย อู้ลงหลายครับพี่น้องครับ เมื่อครับผม ลงบักหลายเลยแต่ว่ามันตัวน้อย สวัสดีครับผม คลิปล่อปลามาอีกแล้ว นี่ครับเมาดิน อยู่หนาไฟ หนาสะพาน ล่อปลาคือเก่าแล้วครับลงบ่ลงก็ได้ ไปพี่น้อง ได้แล้ว ลุย ได้ต้มมาแล้วเราก็มาลุยกันเลย บ่ลงจากเทียหลุมนี่ จะว่าเป็นจังไหน โอ้ย ยุง ขึ้นทางอื่นเหมือนบ่พี่น้อง หลุมนี่ไหม บ่ลงจากเทีย สิหามันขึ้นป้องนี่บ่ก็เฮ็ดไว้อยู่ อย่ามันขึ้นป้องนี่อยู่ มันจะขึ้นยากเด้ ไปครับผม หลุมนี้ลงสุมือเลย ลงดีพร้อม เดี๋ยวต้องรอดีๆหามันลงหลายกว่าเก่า เหี่ยวห้อยมันไตขึ้นเต็มอยู่พี่น้อง ห้าตัวใหญ่อยากขึ้น ห้อยปลาไตขึ้น นี่ครับวิธีล่อปลาหลุม สี่ละพี่น้อง นี่ครับผม หลุมเฮา ลมหนาวมากนี่ลมขาดอีหลีเลย ท่านนี่หนาวครับผม แต่เฮ็ดแล้วก็เลยต้องมาเฮ็ดซุมือ ถ้ามือใดฟุก นี่แหละครับ หลุมนี่แหละเข้าดี มาเมืองมือเศร้า น้ำ มาเมืองมือเศร้าครับพี่น้อง ค่ำแล้ว ฮ้อน เมื่อหนาวเลย สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆบรรยากาศอีสานบ้านเฮาหมอกลงหนา เป็นตาปลาบืนหลุมอยู่ดอกพี่น้อง มายามหลุมที่สองก่อนเลย หลุมแรกมาท่านเมืองนะครับ หลุมนี้ไก่ย่างมาเมืองก่อน หูปลามาท้อเต็มเลยครับ มีห้อยบืนบ่มาเมืองกัน โอ้ห้อยบืนคือบ่มี พี่น้องอู้มีอยู่ มีห้อยบืนอยู่ครับนี่ ห้อยเงียงปลาดุกนี่ นี่ นี่ห้อยเงียงปลาดุกมันสักด้วยครับนี่ อุ้ย อู้ลงหลายครับพี่น้องครับ เมื่อครับผม ลงบักหลายเลยแต่ว่ามันตัวน้อย เข้าท่าแล้วบานนี่ เมื่อครับผม เฮ้เฮ้ ลงหลายมื้อนี้ พูดนะ เอเล่บ่ครับผม เริ่มลงแล้วตัวนี้ อืออือ ลงน้ำครับ เข้าท่า ปลาดุกมันทะลุนี่ วันนี้แจ๋ว น้อยก็ไปหมกไปปล่อย บากมือกับปวดเด้อครับ มีหมอกก็เลยลง ชึบ เอาท่าอยู่ครับผมหลายตัวอยู่ พี่น้อง ใช้ก็ซุมืออยู่ เดี๋ยวมือแรงมาล่อไหมครับผม คลิป เอ่อ คลิปล่อปลาเดี๋ยวเขาเห็ดให้เบิ่งซุมือเลย เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มลงละ ปลาดุกน้อยรุ่นนี้ หลายเลยพี่น้อง มีปลาควาว่าตัวหนึ่งตัวปลาควาหน่อย ทำปลาลูกคอกนี่ มันแห้งมันแรงพอดปีนี้ ไปหลุมที่สองครับ หลุมที่สอง ลูกนี่ยกไก่โพดบ่โอ้มีห้อยปลาขึ้นเพื่อนครับพี่น้อง ห้อยมันสัก โอ้ย ลงหลายคือกันครับมือนี้ มึงครับผม ปลารุ่นเดียวกันเลยตัวนี้ ตัวน่ะ โอ้โหมันเคียง เคียงกัน มันก็สี วันนี้เข้าท่า วันนี้เข้าท่าครับทั้งสองหลุมเลย ว่าสิคืออะไรที่พี่น้อง หลุมเฮาอ่ะ หมดไป หมดแล้ว เดี๋ยวมันแรงมาเห็ดใหม่ เห็ดดีๆเลยมันแรง เอาขี้ตมมาหลายๆ นี่ครับผลงาน เขาท่าก็สู้มืออยู่ได้ครับผม ได้ไปหมกอยู่ได้ครับเนี่ย พูดนะ ตัวปลารุ่นเดียวกันหมดเลยพี่น้องตัวน้อยครับ พี่กายกับรุ่นนี้แหละมา ปลามิตรรุ่นนี้แหละ ปลาดุกหน้าปีนี้ น้ำมันมา วางต้นเดือนตุลานี่เนาะ มีน้ำช่วงต้นเดือนตุลาพี่น้องเดือนเดียว นี่ก็ต้นเดือนพฤศจิกา ปลากับตัวแค่นี้แหละครับผม ไม่ใหญ่ไปกว่านี้หรอก ก็มูถือเบ็ดตัวใหญ่สิ รุ่นแรกอาจสิลงอยู่ ก็ต้องรุ่นกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพอผมมาสิปล่อยน้ำให้นี่ลงห่วยแล้วผมจะหา เข่าแก่ อีกเป็นอาทิตย์พุ่นละ เสียวรอบไปดักไว้ปากห่วย ไฟรอบครับผม สิได้ปลาใหญ่เยอะไฟรอบเพราะว่าให้นี่ปลาใหญ่หลาย ให้นี่น้ำหลายก็มู มันจะมีปลาใหญ่ แล้วผลงานเขามื้อนี้เขาท่าครับผม ถือว่าได้หลายก็สมือเลย เอเล่เดี๋ยวมือแรงมาเห็ดใหม่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม เขามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ อืม ดีก็ใส่เบ็ดตัวนี้ เดี๋ยวพี่น้อง เอาไปปล่อยแน่ไปเห็ดกินแน่นะครับน้อยๆไปหมก ไปไว้อยู่หน้าไก่บ้าน หมู่ชวนหมู่ที่ได้ไปบ่หลายเอาไปปล่อย เดี๋ยวหลายๆทีก็จะไปเห็ดกินอยู่ดอกนี่ไปหมกกินจักขาบอยู่ เขาทาอยู่ สามสิบตัวได้อยู่นี่ โอ้ยแต่ตัวใหญ่ก็สิคักอยู่น้อง <laughs> ไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆครับผมสวยเหรอ เจ๋ว